สวัสดีครับ พบกันกับช่องทีมงานช้างป่านะครับ วันนี้เรามาถ่าย พังแม่ตั๊กนะครับ นี่ก็เป็นพังแม่ตั๊กนะครับ อายุก็32 ปีแล้วนะครับ ซุ้มนี้ก็ซุ้มของ ตาเตี้ยก็ มีช้างอยู่ทั้งหมด3เชือก4เชือกนะครับผม พอดี มีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า ฝากให้มาถ่ายความเป็นอยู่ของพังแม่ตั๊กให้ชมนะครับทีมงานช้างป่าก็มาเป็นสะพานบุญนะครับมาถ่ายให้ท่านได้รับชมกันนะครับ นี่ก็คือพังแม่ตั๊กนะครับก็ผูกไว้วันนี้ฝนตกครับวันนี้ฝนตก พอดีพี่ควานไม่ได้เอาขึ้นไปที่ข้างบนบ้านนะครับเพราะว่าที่ผูกตรงบนบ้านเฉะครับวันนี้ ก็เลยผูกไว้ตรงนี้นะครับไม่ได้เอาขึ้นไปบริเวณนี้ก็เป็น แม่น้ำชีนะครับแม่น้ำชี นี่ก็จะเป็นแม่น้ำชีนะครับผม บริเวณนี้เป็นแม่น้ำชีเป็นพื้นที่ของโครงการโคจนาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับผม พังแม่ตั๊กของเราก็ อายุ 32 ปีแล้วนะครับเนี่ย ก็มีลูกด้วยกันเชือกหนึ่งนะครับผมมีลูกเชือกหนึ่งคือ พังตุ๊กนะครับ พังตุ๊ก ก็ความเป็นอยู่ก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยคือความเป็นอยู่ของเขานะครับ เขาก็จะผูกตามป่านี่นะครับเพราะว่าถ้าเอาไปข้างบนนู่นก็ เฉะนะครับเนาะแล้วพี่ควานก็เลย เอาผูกไว้ข้างล่างเนี่ยเอาขึ้นไปก็ ยังไม่สะดวกเพราะว่าตรงนู้นก็เฉะ พอดีไปหาพี่ควานพี่ควานก็บอกว่าไปถ่ายเลยพี่ควานก็ยังก่อไฟ ทำหุงข้าวอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะครับตกแรงมากเลยครับเมื่อกี้ฝนตกแรงมากเลย ก็ สภาพก็อ้วนนะครับแม่ตั๊กก็อ้วนอยู่นะครับ ก็มี สภาพก็อย่างนี้นะครับก็นี่นะครับหญ้าเพิ่งพี่ควานเพิ่งให้หญ้า พังแม่ตั๊กกินเสร็จเมื่อกี้นะครับเพิ่งให้หญ้าให้อะไรกินเสร็จนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ก็ยังว่านะครับหญ้าก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นหน้าแล้งยังไม่เข้าหน้าฝนนะครับเพิ่งประกาศของกรมอุตุนิยมบอกว่า กำลังเข้าหน้าฝนนะครับฝนก็กำลังลงมาวันนี้เลยลงมาอย่างหนักเลยครับวันนี้หนักมาก ไม่ตักหางกุดนะครับ สังเกตที่หลังนะครับหลังยังเหมือนกับอูฐเลยนะครับถ้าสังเกตดีๆจะคล้ายกับอูฐเลยนะครับเพราะว่าหลังเขาจะโก่งสูงเหมือนกับอูฐเลยครับ ข้างบนนะครับ ปกติก็พี่ควานก็จะเอาไว้ที่บนข้างบนบ้านนะครับเอาลงมาข้างล่างนี่บ้างเอาไว้ข้างบนบ้างเพราะว่าย้ายที่เรื่อยๆก็ สภาพก็อย่างนี้นะครับความเป็นอยู่ ก็มีแต่ป่า นี่นะครับ ฝนตกก็ได้เล่นโคลนกลางวันก็ร้อนๆก็น้ำครับเล่นโคลนสปาโคลน ก็มีน้ำมีอะไรให้นะครับ อ้วนท้วนอยู่ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์แต่ก็ อ้วนนะครับถือว่าอ้วน สมบูรณ์ครับ32 ปีถ้าคนก็30ยังแจ๋วพอดี ต่อไปแล้วก็จะพาไปชม ลูกของพังแม่ตัก อีกเชือกหนึ่งนะครับผม คือพังตุ๊กนะครับ นะครับชีวิตความเป็นอยู่ของ ซุ้มตาเตี้ยนะครับก็อย่างนี้นะครับอยู่ข้าง แม่น้ำชีนะครับอยู่ข้างแม่น้ำชีบรรยากาศก็อย่างนี้นะครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศอย่างนี้เลย บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศ ดีบรรยากาศเย็น บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ซุ้มนี้นะครับ ครับนี่ก็พามาชม พัง ตุ๊กนะครับพังตุ๊กนี่ก็อายุ15 ปีแล้วนะครับ อายุ15 ปี ก็ ชีวิตความเป็นอยู่กันอย่างนี้นะครับโซนนี้จะเป็นดินจะออกสีแดงๆนะครับดินโซนนี้จะออกสีแดงๆ เพราะว่าดินข้างบนนี้ ถ้าเวลาฝนตกลงมา เวลาช้างเล่นดิน เสร็จพอแห้งช้างจะออกตัวออกสีแดงๆนะครับว่าโซนนี้ดินจะเป็นสีแดงนะครับ พังเมตุกก็13 ปี 13 ปีแล้วก็ผ่านการมีลูกมาแล้ว2 เชือกนะครับเชือกแรกก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ ตอนอายุ1 ปี 7 เดือนนะครับตอนที่เชือกแรกเขาเสียชีวิตนะครับผม ส่วนน้องคนนั้นเสียชีวิตก็อายุ1 ปี 7 เดือนนะครับติดเชื้อนะครับติดเชื้อตอนนั้นก็ได้เสียชีวิตลง อายุ15 ปีแล้วก็เป็นสาวกำลังเป็นสาวเลยนะครับ ที่เห็นใส่ปลอกไว้ก็คือเพื่อความปลอดภัยของน้องนะครับ
ห้าก็ 16แล้ว
สวัสดีครับพี่ควานสัญญาสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
พี่ควานครับ ครับผมควานพี่ตั๊กนะครับ เลี้ยงทั้งแม่ตั๊กก็เลี้ยงทั้งแม่ตุ๊กด้วยนะครับ ความผูกพันนะครับของพี่ควานควานกับช้างก็ควานเกือบสูงเท่าช้างแล้วครับตอนนี้ ตัวจะสูงเท่าช้างแล้ว มีลูกมา2 เชือกแล้วครับเนาะ
ใช่ เชือกแรกมันอายุ มัน11 ปีบอกว่า10 ปี11 ปีนี่แหละ ที่มันตาย
หนึ่งปี
1 ปี 6 เดือน
ปี 6 เดือน1 ปี 6 เดือนปี 7 เดือนนะครับตอนนั้นอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับแต่ก็ติดเชื้อไวรัสเนาะ ติดเชื้อไวรัสครับแค่วัน2 วันก็เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนั้นก็
แล้วก็มาได้ตอนนั้นน้องแตงกวามัน
นี่ก็เป็นลูกตัวที่2นะครับพังแตงกวานี่ก็ไปเข้าโรงเรียนที่โรงเรียนทีมงานช้างป่านะครับแต่ก่อน ก็ได้ฝึกน้อง แตงกวาอยู่นะครับเมื่อก่อน เป็นทุกอย่างนะครับแต่เดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้วมั้ง ว่าพี่ควานไม่ได้ทบทวนแล้วมั้งครับทุกวันเนี้ย สวัสดีสวยเร็วสวยเร็ว
เขารักควรนะ เขารักควรนะแต่เขาไม่ทำด้วย
สวัสดีครับกันเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
จ้า
จากกันเร็ว
จ้าเร็ว
อ๋อลืมเสียงแล้วมั้งครับเนี่ย
เริ่มเสียงแล้ว
โอ้ยลืมหมดแล้วพี่ควานไม่ทบทวนเอาเลยพี่ควานนี่
เรียกควรเยอะเกินไป
พี่ควานเยอะเกินเหรอ ควานหลายคนเหรอ
กับคนหลายคนค่ะตั้งเลี้ยงงัวพร้อม
อ๋อพี่ควานก็ทั้งเลี้ยงงัวด้วยเลี้ยงช้างด้วยนะครับงัวก็2 ตัว เลี้ยงช้างด้วยนี่แหละครับความเป็นอยู่ไม่ได้
เขาเจ็บเยอะ เขาเจ็บเยอะแต่ว่าเขาเกี่ยวเยอะ
ตอนก่อนก็ฝึกอยู่ที่โรงเรียนทีมงานช้างป่าก็ฝึกน้องแตงกวานี่ก็
เดินไปเดินมาได้
ไปไหนได้สะดวกสบายแต่ทุกวันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับทุกวัน <laughs> เพราะว่ามาอยู่ตรงข้างบนนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นรถ10 ล้อครับเนาะ นานๆที่จะเห็นรถ10 ล้อเห็นในรถของสวนสัตว์นะครับวิ่งผ่าน เห็นในรถขององค์การวิ่งผ่านนะครับรถใหญ่รถโตก็ไม่ค่อยมีผ่าน แต่งัวคงไม่ตื่นแล้วมั้งงัว จุกกันเร็วจุกกันเร็วเมื่อก่อนก็ฝึกอยู่ที่นู่นก็ เป็นทุกอย่างแต่ตอนนี้มาอยู่นี่ก็ลืมหมดแล้วครับเก็บของเป็นบ่ข้อมือเก็บของยังเก็บได้ไหมครับ
เก็บของนะ
ครับ
มันหลายตัวกระเด้อ สองคนมันสี่แล้วเนาะ
โอ้ลืมหมดแล้วนี่
มาลงมา
ช้างอยู่ซุ้มของตาเตี้ยตายาวนี่มีอยู่4
แดง แดง
เชือกนะครับมีอยู่4 เชือก น่าจะลืมหมดแล้วครับเก็บของเก็บอะไรนี่นี่แหละครับน้องก็ บางทีก็อาจ
แดง
หญ้าจะอะไรไม่เพี
หนีก่อนหนีก่อนหนีจากมาก่อนมันว่า
ยงพอบ้างครับเพราะว่า ตอนนี้หน้าแล้งครับเนาะเข้าหน้าแล้งก็ขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ได้ ให้ญาติน้อง ติดควานด้วยครับติดควานด้วยติดควานนะครับนี่ เห็นพี่ควานบอกว่า ไม่กลัวน้องหมาไม่กลัววัวนะครับมีแต่ไล่วัวกับไล่หมานะครับเพราะว่าเขาก็ไม่กลัวหรอกครับ แต่อยู่นู่นแต่ก่อนก็ไปไหนได้มาไหนได้สบายนะครับว่าอยู่นู่นเราตอนเราฝึกตอนเข้าโรงเรียนน้องก็ถือว่าเก่งนะครับแต่น้องจะมึนนิดนึง มึนยังไงมึนคือ แบบ จะแบบมึนบอกอะไรก็ไม่ค่อยอยากทำนะครับ จะมึนนิดนึง แต่ก็ทำได้แต่ต้อง แบบไม่ค่อยสนใจอ่ะไม่ค่อยสนใจถ้าเป็นคนก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะครับ
เหมือนเป็นเป็นนะว่าเสียวขึ้นมาวัดจ้ะครับ
ตรงนี้ก็เป็นที่ผูกให้น้องน้องนอนตอนกลางคืนนะครับตรงนี้ ผูกข้างๆกับแม่นะครับ นี่นะครับแม่ของน้องนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับปกติตอนกลางวันก็นู่นครับร่มไม้ฝั่งนู้นเลยครับร่มไม้ฝั่งนู้นนะครับตอนกลางวัน จะผูกไว้ให้น้องหลบแดดอยู่ตรงนู้นนะครับ พอตกตอนเย็นก็ย้ายออกจากตรงนู้น มาไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย เมื่อก่อนกินเก่งนะครับกินเก่งช้างเชือกนี้กินเก่งกินไม่เลือกนะครับ น้องกินไม่เลือกแต่ยังว่านะครับเนาะเพราะว่าฝนเพิ่งตก เมื่อตอนเย็น
ไม่มีร่มด้วย
ไม่มีร่มก็ไม่มีอยู่ที่นี่ก็พอเดินไปเดินมา เศษหญ้าติดโคลนติดอะไรน้องก็จะกินลำบากหน่อย ถ้าหน้าฝนก็จะลำบากก็คือลำบากตรงที่ว่าหนึ่งยุงเยอะ สอง พอฝนตกเวลาเราให้หญ้าให้อะไรเขากินอย่างเงี้ย เศษโคลนเศษอะไรติดต้นหญ้าก็จะลำบากแล้วก็สามก็คือเวลาหลับนอนถ้าฝนตกน้องจะนอนไม่ได้นะครับก็ต้องยืนเอา เพราะว่าดินก็เฉะฝนก็เปียกก็นอนยากนอนลำบากด้วย แล้วช้างก็จะผอมนะครับถ้าเป็นหน้าฝนเพราะว่าหนึ่งยุงก็เยอะ ฝนตกช้างก็ไม่ได้นอน ก็ หน้าฝนยังจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าฝนเพราะว่ายุงจะเยอะแถบๆนี้เป็นป่านะครับเนาะละแวกนี้จะเป็นป่านะครับเนี่ย จะเป็นป่านะครับ
ถ้าจะทำโรงช้างลงให้เขาก็ไม่มีตังค์
เนี่ยครับผม ลำบากนะครับชีวิตก็อย่างนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ก็แม่นะครับแม่ ทางตักนะครับ
แม่ตุ๊ก
ไม่ตุ๊กบ่นี่
แม่ตุ๊ก
ไม่ตุ๊กเนาะไม่ตุ๊กตัวนี้ไม่ตุ๊กนะครับ ยายของเขา
ดูที่
จะตักเนาะ
เราแยกเขาตัก
ตักนี่ตุ๊กนะครับชื่อจะซ้ำๆกันก็ลืมบ้างนะครับผม
ตักตุ๊กตักตุ๊กตัก
แต่ลูกจะไม่มีตัวเต่านะครับลูกโอ้ตัวเต่าเหมือนกันแตงกวาโอ้แตงกวาตัวนี้
โตโต แตง แตงกับเตาสามตอ
แตงกวา ชื่อน่ากินนะครับชื่อนี่ ชื่อน่ารักนะครับชื่อ ยังมีอีกเชือกหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับพลายวีโก้นะครับนั่นก็15 ปีนะครับสภาพจะไปถ่ายให้ชม นี่ก็สายยางนะครับขอบคุณไปยังท่านดร.ชัยนันท์ด้วยนะครับที่มอบสายยางให้กับน้องนะครับน้องได้รับสายยางแล้วนะครับสายยาง50 เมตรนะครับก็ ใช้สะดวกครับผม เวลากลางวันก็ต่อน้ำไปให้น้องฝั่งนู้นได้ครับฝั่งที่น้องผูกไว้ตอน กลางวันนะครับต่อไปเข้าป่าฝั่งนู้นได้ต่อไปถึงสบายครับแล้วก็มีถังน้ำด้วยครับ ถัง ไว้ใส่น้ำให้น้องเล่นกลางวันเวลาร้อนนะครับ อย่างว่านะครับช้างเด็กนี่ก็ น้องแตงกวาก็3 ปีกว่าแล้วครับตอนนี้อายุ3 ปีกว่านะครับ
3 ปีครึ่งแล้ว
3 ปี 6 เดือนแล้วครับตอนนี้ ก็จะสูงเท่ากับพี่ควานแล้วนะครับพี่ควานก็สูงประมาณ เกือบ2 เมตรนะครับ <laughs> พี่ควานสูงมากครับสูงเกือบ2 เมตรนะครับ
คนเตี้ยเตี้ยจริงๆ
ควานเตี้ยก็เตี้ยมากนะครับเตี้ยก็เตี้ยมากควานยาวก็ยาวจริงๆนะครับยาวสูงเกือบ2 เมตรนะครับคนตัวสูงนะครับ ส่วนความเป็นอยู่ก็เป็นอย่างนี้นะครับความเป็นอยู่ของ น้องนะครับ แถบนี้ก็จะมีน้องหมาเยอะด้วยครับเพราะว่าเป็น นี่ก็น้องหมาตัวหนึ่งนะครับ เลยซี่โครงนะครับน้องหมา แถบนี้นะครับว่าเป็นหมาจรจัดหมาป่ามาที่เขาอาศัยอยู่ในป่าพอถึงตอนเย็นๆก็จะออกมาหาอาหารแถวบ้านของควานเตี้ยนะครับเนี่ยครับ ผมไม่บางที่ควานพี่ควานเตี้ยก็ให้พี่ควานยาวก็ให้หญ้าให้อะไรกินบ้างนะครับไม่ใช่ให้อาหารนะครับให้อาหารมากินนะครับ ก็แบ่ง ข้าวแบ่งสิแบ่งข้าวแบ่งอะไรให้ น้องหมาได้กินอยู่นะครับ เพราะว่าเยอะครับหมา น้องหมาจรจัดเยอะ
หนีก่อนหนีจากมันนะหนีก่อน
เยอะมากเลยแถวนี้
หนีแล้วหนีแล้วแตง
นี่ก็สวยนะครับ
หนีแล้วหนีแล้วมาวะ หนีแล้วบาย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 
ติดควานนะครับ
บายบาย
ควานบอกว่าพาไปไหนก็ไปได้ครับไปจากตรงที่แม่ตักผูกเดินมานี้คนเดียวได้สบายนะครับ เชือกเดียวได้สบายเพราะว่าช้างส่วนมากช้างเด็กนะครับนอกถ้าเราไม่ค่อยได้พาออกเดินออกอะไรเขาจะมีการตื่นการกลัวบ้าง แต่เขาติดควานแล้วก็ถือว่าโอเคครับควานพาไปไหนก็ไปได้หมดนะครับช้างเด็ก นี่นะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ตอนเย็นนะครับนี่ตอนเย็น ติดควาน ได้ยินเสียงควานก็จะร้องตามนะครับผม อยู่กับแม่นะครับอยู่ฝั่งนี้กับแม่ส่วนแม่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไป
ขั้นหัวเขาหัว
ความผูกพันนะครับเขาเลี้ยงด้วยกันมาตั้งแต่ เล็กๆนะครับ จำผมไม่ได้แล้วครับว่าผมก็เพิ่งได้มาเห็นน้องนะครับเพิ่งได้มีโอกาสขึ้นมาหาน้องนะครับ นานนะครับที่ได้ไม่ได้เจอน้องนะครับตั้งแต่น้องฝึกเสร็จก็พี่ควานเอามาส่งให้พี่ควาน เข้าโรงเรียนเสร็จพอจบเสร็จก็เอามาส่งให้พี่ควานแล้วก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาไม่ค่อยได้เห็นหน้าน้องเลยครับเพิ่งเห็นวันนี้นะครับเนี่ย นิสัยดีนะครับเรื่องนิสัยดีแต่จะเรื่องมึน มึนหน่อยนะครับอย่าไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่แต่มึน สั่งอะไรไม่ค่อยอยากทำตามนะครับ พอเราว่านิดนึงก็มีงอนมีการไม่กินอีกนะครับมีกินยงกินยานะครับยืนเฉย
เขาหนีเลย
คือแบบเวลาเราพูดว่าอะไรเขาก็ ผะเดินหนี
เขาหนีเดินหนีเฉย
ไปเฉยนะครับเป็นมาตั้งแต่เด็กนะครับนิสัย ตอนเด็กๆก็อย่างนี้นะครับนิสัย พาไปชมอีกเชือกหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างกันซุ้มของตาเตี้ยตายาวนะครับ จะมีอีกเชือกหนึ่งนะครับพลายวีโก้นะครับผม นี่ก็พลายวีโก้นะครับ จะพามาชมนะครับ นี่ก็พลายวีโก้นะครับผม อายุก็15 ปีแล้วนะครับพลายวีโก้ สง่าช้างสูงสง่านะครับ อายุ15 ปีนะครับผมนี่ก็อยู่ในซุ้มของตาเตี้ยตายาวเหมือนกันนะครับซุ้มนี้ก็จะเลี้ยงด้วยกัน4 เชือกนะครับผม4 เชือกครับผมเนี่ย พลายวีโก้นะครับ พอ15 ปีก็ถือว่างาใหญ่นะครับงายาว เป็นพ่อพันธุ์ยังสวยเลยครับเนี่ยเชือกนี้สง่าสูงสง่าสวย ดูดี แค่15 ปีนะครับตอนนี้15 ปีถ้าถึง20 กว่าปีโอ้มีสูง สวยสูงกว่านี้อีกแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ก็หัวเชิดด้วยนะครับเวลาเดินหัวเชิดสวยนะครับพลายวีโก้ วันนี้ก็ได้ทีมงานช้างป่าก็ได้มาเป็นสะพานบุญนะครับมาถ่ายความเป็นอยู่ของซุ้ม ช้างตาเตี้ยตายาวให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ท่านอยากได้รับชมนะครับ ผมก็เป็นสะพานบุญให้นะครับมาถ่ายให้รับชมกันนะครับ ผม หัดอยู่ห่างจากทีมงานช้างป่ามาประมาณ 7-8 โลได้นะครับไกลนะครับ 5-6 โลนะครับประมาณ 5-6 โล ขึ้นมา
ประมาณ5 โล
5 โลครับซุ้มนี้ก็อยู่ตรง บ้านภูดินนะครับแถวบ้านภูดินนะครับ ตรงแถวออฟฟิศครับซุ้มของตาเตี้ยตายาวครับ ตรงนี้มีซุ้มช้างอยู่4 เชือกครับเนาะ
ห้า
5 เชือก5 เชือกครับพลายบุญนำด้วย
แต่ว่าต้นที่หาเขาเอาไปหมดเลยกลับบ้านนู้น
มีพลายบุญนำด้วยครับอยู่ตรงนี้มี5 เชือกนะครับ
คุณนำ
ข้างบนนี้แล้วก็จะมีบ้าน20 หลังแล้วก็ ซุ้มตรงบริเวณทีมงานช้างป่าอยู่แถวนู้นนะครับมี3ซุ้มแถวๆ ของโครงการนะครับผม สวัสดีไม่เป็นอีกเอ้ยลืมสวัสดีแล้ววะพ่อใหญ่ สวัสดีลืมหมดแล้ว น้องแตงกวานี่
กำลังกินสวัสดี
ฮะ
มันน่าเกลียดซื่อๆมันบ่เฮ็ด
วอ
การวัสดีเขาคมอันนี้ตัวกันมีตะขอบ่อยากให้ใส่ตะขอ มันใส่ตะขอปั๊บนี่เขาสิก้มเลย
สอนย่านเองเนาะเห็นตะขอมาได้บ่
เห็นตะขอเขาสิก้มเลย
เห็นตะขอสกลมเลยมันต้องมีของล่อนะครับถ้าจะให้สวัสดีนะครับน้องแตงกวาต้องเอากล้วยมาล่อนะครับ เอากล้วยล่อเสร็จก็ เห็นกล้วยสั่งทำได้อยู่ครับแต่ก็ยังว่าแล้วแต่อารมณ์เขานะครับช้างที่แบบ เจ้าอารมณ์มากนะครับเจ้าอารมณ์ยังไงคือเวลาเขางอนเขาอะไรขึ้นมาให้ย่ายืนเฉยไม่กินนะครับไม่ยอมกินยอมอะไรนะครับ น้องเป็นปางแต่เด็กนะครับตั้งแต่ไปฝึกแล้วครับเห็นนิสัยอย่างนี้
ถ้าออกมาใหม่ก็บ่เต็มเรียนเด้ บ่เต็มอายุออกคลอด
อ๋อคลอดก่อนกำหนด
คลอดก่อนกำหนด
คลอดจากเดือนตอนนั้นคลอดปีเท่าไหร่
มัน16 หรือ11 เดือนแหละ
อ๋อ16-17 เดือน
มีแท้นี่บ่มีผลนี่
อ๋ อน้องคลอดก่อนกำหนดนะครับคลอด17 เดือน17 เดือนนะครับคลอด ก็
แท้นี่บ่มีผลนี่
1 ปีปี 5 เดือนปี 6 เดือนนะครับที่คลอดนะครับ ปกติช้างตัวเมียก็จะอยู่ประมาณ 20-21 เดือนนะครับที่คลอดนะครับ
คลอดอยู่นี่
คลอดก่อนกำหนดโอ้
ก็ได้อบเอาตัวเอาผาห่มมาอันนี้ตัวกับผมเปียก
ค่ะ นี่ครับแม่เขาครับแม่ก็สวยลูกก็สวยนะครับ แม่ก็สวยลูกก็สวยสำหรับ ก็ท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มอบสายยางแล้วก็ ถังพลาสติกมาให้น้องแตงกวานะครับซุ้มช้างตาเตี้ยตายาวนะครับได้ใช้ประโยชน์นะครับผม ก็สะดวกขึ้นนะครับเพราะว่าได้ต่อสายน้ำเข้าไปให้น้องกินบริเวณที่น้องผูกตอนกลางวันได้สบายครับเมื่อก่อนพี่ควานก็ต้องหิ้วน้ำไปให้นะครับแต่นี้ไม่ต้องแล้วครับสายยางดึงถึงสบายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ทีมงานช้างป่าก็ขอจบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับตายาว
ขอบคุณมากคร
คัรับผมครับ
บ ครับ